อยู่ที่บ้านเราทิ้งขยะในถัง แต่แปลกดีนะเวลาที่เราออกไปไหน ทำไมทิ้งทิ้งทิ้ง ทิ้งกันตามสบายลงถนน ลงแม่น้ำลำคลอง อย่าทิ้งเลย ไม่ว่าที่ไหน เก็บเอาไว้ไปทิ้งในถังขยะ บ้านของเรา ช่วยช่วยกันนะ ช่วยรักษาหน้าตาประเทศไทย ให้สวยงามและน่ามอง
สิ่งที่สำคัญที่สุดในเรื่องของขยะก็คือเรื่องของความตระหนักรู้ สิ่งที่เราทำได้ก็คือเราก็สื่อสารกับบุคลากรในการแยกขยะ มันต้องสร้างความตระหนักนะครับ ก็คือว่าทุกคนทราบแล้วครับ ทุกคนอยากให้บ้านของตัวเองสวยงามใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นการเริ่มต้นก็คือเริ่มจากที่บ้านเราเองใช่ไหมทุกคนก็ต้องเข้าใจก่อนว่าถ้าบ้านตัวเองสวยงาม สังคมสวยงาม ชุมชนก็สวยงาม ประเทศสวยงาม โลกก็สวยงามครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้รายการโลกใสไร้ขยะพาคุณผู้ชมมาดูอีกบทบาทหนึ่งของมหาวิทยาลัยค่ะ ซึ่งนอกจากการเป็นสถาบันอุดมศึกษาที่ให้บริการด้านวิชาการแล้ว มหาวิทยาลัยแห่งนี้เขายังเล็งเห็นถึงปัญหาเกี่ยวกับขยะ ซึ่งถือเป็นปัญหาสำคัญระดับโลกเลยในปัจจุบัน โดยการมุ่งเน้นให้นักศึกษา อาจารย์และบุคลากร มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการคัดแยกขยะ เพื่อให้สะดวกต่อการนำไปกำจัด หรือนำไปใช้ประโยชน์ใหม่ แล้วก็ช่วยลดผลกระทบของสิ่งแวดล้อม เพื่อก้าวเข้าสู่การเป็นมหาวิทยาลัยสีเขียว ด้วยการพัฒนาที่ยั่งยืน และเป็นที่ยอมรับในระดับสากลต่อไปค่ะ
I found that photo in the sofa.
โครงการการจัดการขยะเพื่อสนองนโยบาย SDG ของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เกิดขึ้นจากการเล็งเห็นถึงปัญหาของปริมาณขยะ เศษวัสดุและของเสียที่ได้เพิ่มมากขึ้นทุกวัน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างจิตสำนึกในการทิ้งขยะให้เป็นที่ และคัดแยกขยะอย่างถูกต้อง เพื่อช่วยลดปริมาณขยะและเพิ่มความสวยงามภายในมหาวิทยาลัย อีกทั้งยังช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมรวมถึงการช่วยลดมลพิษอีกด้วยแต่คุณผู้ชมคงสงสัยกันแล้วใช่ไหมคะว่าเจ้า SDG นี่คืออะไรและเขาทำอะไรกันบ้าง วันนี้รายการโลกใสไร้ขยะ ได้รับเกียรติจากท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรยุทธพงษ์เพียรโรจน์คณบดีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตสุราษฎร์ธานี ที่จะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังกันค่ะ
Mom packed me a brown bag every day. From 5 years old up to 18.
ขออนุญาตแนะนำคำว่า SDG ก่อนนะครับ SDG เนี่ยถ้าแปลเป็นไทยเราเรียกว่าเป็นเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเป้าหมายนี้ใครเป็นคนประกาศ
ค่ะ
ต้องบอกเรียนตรงๆแบบนี้ว่าสหประชาชาติเป็นคนประกาศนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่เราจะพัฒนาโลกเราให้ยั่งยืนเนี่ย มันก็ต้องมีเป้าหมาย เพราะฉะนั้นตัวชี้วัดแต่ละตัวครับ มันก็ เป็นไปตามประกาศของสหประชาชาตินะครับที่จะเป็นตัวชี้วัดว่าความยั่งยืนมันอยู่ตรงไหน เพราะฉะนั้นมันเป็นตัวหนึ่งก็คือเรื่องการจัดการขยะนะครับหรือการบริโภค ที่มันมีความต่อเนื่องแล้วก็ทำให้ขยะเนี่ยต่ำที่สุดนะครับสังคมเมืองน่าอยู่ เพราะฉะนั้นในภาพของสหประชาชาติก็แถลงเรื่องของตัว SDG นี้ออกมานะครับ ฉะนั้นผมคิดว่าในภาพของทุกประเทศทั่วโลกครับแล้วก็โดยเฉพาะประเทศไทยเองเราก็รับลูกมาครับเรื่องของ SDG
ค่ะ
ในการเอามาพัฒนาเพราะเราก็เห็นว่าสิ่งที่สหประชาชาติพูดไว้มันก็คือความยั่งยืนจริงๆครับถ้าเราสามารถทำได้นะครับ
ค่ะ ใช่
เพราะฉะนั้นพอขยับเข้ามาใกล้ตัวก็คือเรื่องของขยะนะครับขยะก็เป็นเรื่องใกล้ตัวที่ทุกคนก็ต้องช่วยกันมองว่าถ้าสังคมเราไร้ขยะ ทุกคนก็จะรู้สึกว่ามันเป็นระเบียบเป็นวินัยมีความสุขใช่ไหมครับแล้วก็เราสามารถบริโภคตัว วัตถุดิบหรือทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยให้คุ้มค่าที่สุด
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีนโยบายของประเทศไทยเองก็ตามก็คือ Zero Waste นะครับ
ค่ะ
Zero Waste Thailand
อืม
นะครับที่ทางรัฐบาลก็ประกาศมาเพราะฉะนั้นในภาพของสงขลานครินทร์ที่เรารับลูกลงมาครับเพราะฉะนั้น ตัวเป้าที่เราขับเคลื่อนเรื่องขยะก็จะเป็นตัวหลักตัวหนึ่งครับในการขับเคลื่อนครับนะครับน้องโบครับตรงนี้ครับ
ค่ะ ทีนี้โครงการแยกย่อย
ครับ
จากโครงการนี้ค่ะเราจะแบ่งออกมาเป็น3กิจกรรมใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวลองเล่า3กิจกรรมนี้พอสังเขปให้เห็นเป็นภาพรวมหน่อยค่ะว่าเราทำอะไรบ้าง
ได้ครับได้ครับกิจกรรมที่1นะครับก็จะเป็นเรื่องของต้องเรียนแบบนี้ว่าสงขลานครินทร์โดยเฉพาะวิทยาเขตสุราษฎร์ธานีเนี่ยเราก็พัฒนามา 25 ปีแล้ว เพราะฉะนั้นมันก็จะมีขยะในรุ่นก่อนๆที่มันสะสมกันอยู่เพราะฉะนั้นต้องยอมรับว่าขยะในรุ่นก่อนๆมันก็จะใช้วิธีการเขาเรียกว่าเป็นการ landfill ก็คือทิ้งลงไปในพื้นที่ว่างเท่านั้นเองนะครับ
อืมใช่
แล้วก็ใช้วิธีการเอาดินเข้าไปถมแล้วก็รอมันย่อยสลาย
ค่ะ
อันนี้ก็ต้องให้เครดิตครับให้เครดิตกับท่าน รองอธิการครับนะครับท่านรองศาสตราจารย์ดร.เจริญนาคสันท่านก็เห็นตรงนี้ครับว่า ในภาพของตัวหลุมขยะที่มันเป็น landfill ของวิทยาเขตเองครับ ที่เราสร้างพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยให้มันเกิดการย่อยสลายของขยะมาแล้ว
ค่ะ
ช่วงระยะเวลาหนึ่ง10 กว่าปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันสามารถเอามา ใช้ประโยชน์ได้นะครับเพราะฉะนั้นมันเกิดการย่อยสลายแล้วเราเอาไปแยกขยะพวกพลาสติกที่มันไม่ย่อยสลายออก
ค่ะ อืม
แล้วเอาที่มันย่อยสลายได้ก็เริ่มกลายเป็นดินเริ่มกลายเป็นปุ๋ยเอามาใช้ประโยชน์ในการบำรุงดินบำรุงต้นไม้ครับรอบๆวิทยาเขตครับอันนั้นคือสิ่งที่เกิดขึ้นสำหรับกิจกรรมที่1ครับ
ค่ะ
ตรงนี้ก็ต้องขอบคุณ นักศึกษาด้วยครับ
ค่ะ
ต้องไม่ลืมว่า ความสวยงามของมหาวิทยาลัยก็คือการมีทั้งบุคลากรแล้วก็มีทั้งนักศึกษาเพราะฉะนั้นมันเกิดความร่วมมือของนักศึกษาที่ลงมาช่วยในการคัดแยกขยะตรงนี้ครับ
ค่ะ
แล้วก็มันเอา เรื่องของปุ๋ยที่เกิดการย่อยสลายมาใช้ประโยชน์
ค่ะ
นะครับนั่นคือสิ่งที่1กิจกรรมที่1ส่วนกิจกรรมที่2นะครับก็จะเห็นโบก็จะเห็นด้านหลังครับนะครับก็คือรอบๆวิทยาเขตครับเนื่องจากตรงนี้เป็นพื้นที่ที่กรมป่าไม้ให้ทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตสุราษฎร์ธานีได้ใช้พื้นที่เพราะฉะนั้นเราก็จะเป็นพื้นที่ป่าสงวน
ค่ะ
ก็จะเต็มไปด้วยต้นไม้อย่างที่เราเห็นความร่มรื่นนะครับเพราะฉะนั้นในฤดูใบไม้
อืม
ผลิน่าจะไม่มีในเมืองไทย <laughs> ก็คือเป็นช่วงที่ใบไม้ผลัดใบก็จะมีเศษใบไม้ค่อนข้างเยอะมากเพราะฉะนั้นก็ดำริของท่านรองอธิการอีกเช่นเดียวกันครับแล้วก็ทีมงานครับในการเห็นคุณค่าของตัวพวก
ค่ะ
ขยะจากตัวไบโอแมสพวกนี้ครับเราก็เอามาทำเป็นปุ๋ยหมักอย่างที่เห็นครับอันนี้ก็เป็นปุ๋ยหมักในการทำเป็นปุ๋ยใบไม้
ค่ะ
ปุ๋ยใบไม้สดนะครับแล้วก็ปุ๋ยใบไม้แห้งที่มันผลัดใบลงมา ในการเอามาใช้ประโยชน์แล้วก็พัฒนาพื้นที่ในการบำรุงต้นไม้นะครับอันนี้คือเป็นกิจกรรมที่2ที่เราดำเนินการสิ่งที่สำคัญที่สุดในเรื่องของขยะก็คือเรื่องของความตระหนักรู้
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่เราทำได้ก็คือเราก็สื่อสารกับบุคลากรในการแยกขยะครับเพราะฉะนั้นขยะที่เราจะให้บุคลากรช่วยกันแยกก็จะมีด้วยกันหลักๆก็คือ1ขยะทั่วไปครับ นะครับ
ค่ะ
2ก็คือขยะเปียกครับ
ค่ะ
ก็คือหลักๆก็คือพวกเศษอาหาร3ก็คือขยะรีไซเคิล
ค่ะ
4ก็เป็นขยะที่เป็นพิษนะครับ
อืม
เช่นพวกถ่านหรือแบตเตอรี่ทั้งหลายแหล่นะครับเพราะฉะนั้นหลักๆก็คือว่าเราก็โฟกัสไปที่เรื่องของตัวขยะเปียก
ค่ะ
เศษอาหาร เราก็ใช้วิธีการให้บุคลากรที่มีเศษอาหารครับช่วยแยกเศษอาหารให้กับเรา แล้วบริหารจัดการด้วยการจัดเก็บ
ค่ะ
พอเราได้เศษอาหารพวกนั้นมาครับเราก็ใช้วิธีการรวบรวมแล้วก็ทำเป็นปุ๋ยหมักอยู่ด้านหลังเช่นเดียวกันครับ
อืม
เพราะฉะนั้นปุ๋ยหมักที่เราใช้จากเศษอาหารครับก็จะเป็นเรื่องของ ปุ๋ยหมักที่ใช้วิธีการที่ใช้เป็นหลุมลงไป
ค่ะ
เพื่อให้มันย่อยสลาย
อืม
แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือใช้วิธีการ ทำเป็นปุ๋ยหมักเป็นเข่ง
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็คือเป็นศาสตร์ของทางด้าน วิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม
ค่ะ
ที่เรามีความรู้ทาง วิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมอยู่ที่คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอุตสาหกรรม
ช่วยรักษาหน้าตาประเทศไทย ให้สวยงามและน่ามอง
ขยะในทะเลไทยนานแค่ไหนจึงจะย่อยสลาย รู้หรือไม่ว่าหากเราทิ้งขยะเหล่านี้ลงทะเล จะต้องใช้เวลากี่ปีบ้างถึงจะย่อยสลาย มารู้กันไปพร้อมกันเลยค่ะ เชือก 1-5 เดือน ก้นบุหรี่ 12 ปี ถุงและขวดพลาสติก 400 ปี เศษอวน 600 ปี และที่ร้ายแรงที่สุดคือขวดแก้วและกล่องโฟม ซึ่งจะไม่ย่อยสลายตามธรรมชาติ ผลกระทบที่ตามมานั้นน่ากลัวนัก เพราะจะทำให้เกิดไมโครพลาสติก สัตว์ทะเลตาย และทำลายระบบนิเวศ ดังนั้นการใช้วัสดุทดแทน นำขยะกลับมาใช้ใหม่ กำจัดขยะให้ถูกวิธี จึงเป็นหนทางในการช่วยทะเลไทยของเรา จงลด ละ เลิก การทำร้ายสิ่งแวดล้อมทางทะเล เพื่อโลกของเราทุกคน
คุณครับ คุณครับ คุณนั่นแหละครับ ผมมีวิธีการทิ้งขยะที่ถูกต้องมาบอกนะครับ ลองฟังดูเลย
ทิ้งขยะให้ถูกที่ง่ายๆแบบเนี้ยเอาทำเด้
เอาทำ
ลองดูลองมองสังเกตลองแยกประเภทเอาทำเด้
เอาทำ
ช่วยบ้านช่วยเมืองช่วยชาติช่วยให้สะอาดเอาทำเด้
เอาทำ
เตรียมพร้อมลองฟังวิธีแยกขยะตามสีลองถังเด้
ลงถัง
ถังแรกขยะทั่วไปถังสีน้ำเงินไงเอาทิ้งเด้
เอาทิ้ง
ถังสองขยะอินทรีย์ถังสีเขียวนี้เอาทิ้งเด้
เอาทิ้ง
ถังสามขยะรีไซเคิลขายแล้วได้เงินถังเหลืองเด้
ถังเหลือง
ถังสุดท้ายขยะอันตรายดูสีเข้าไว้ถังแดงเด้
ถังแดง
แยกขยะให้ถูกวิธี เพียงแค่ดูสีของถังขยะ แค่นี้โลกของเราก็จะสะอาดไร้ขยะแล้วนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจาก NPT South หมายเลข11
I'm a lit kid beat.
อ๋อวันนี้มาเล่าปัญหาที่โคตรจะคลาสสิก มีขยะโฟมและถุงพลาสติก ควรจะลงมือทำ just do it แล้วเราก็จะมาแรปให้คุณได้ฟังสิ สีฟ้านั่นคือขยะทั่วไปถุงพลาสติกกับกล่องโฟมคุณคงจะเข้าใจ ไม่มีสารพิษและย่อยสลายไม่ได้ถังมันมีสีฟ้า และคุณก็ดูง่ายๆ สีเขียวนั่นคือขยะอินทรีย์ เศษผักและเศษอาหารที่ย่อยสลายได้ดี เศษเนื้อสัตว์และเศษใบไม้ก็มีและนำไปผ่านกระบวนการและกลายเป็นปุ๋ยก็ดี สีเหลืองนั่นคือขยะรีไซเคิลนำกลับมาใช้ใหม่เรา save the world กระดาษเศษเหล็กและก็แก้วขวด ถ้าอยากให้เป็นระเบียบเราต้องแยกหมวด สีแดงขยะมีพิษอันตรายหน้ากากอนามัยและอีกมากมาย นั่นคือกระป๋องสีแล้วก็หลอดไฟเราควรสังเกตดู สีแดงจำเอาไว้ You know it เราคงต้องลงมือทำถ้าอยากให้โลกนั้นน่าอยู่เราร่วมมือกันควรทิ้งให้ถูกที่และเราก็อย่าประมาทแค่มาช่วยกัน มาทำให้โลกนี้มันสะอาด เย้ มาช่วยกันมาทำให้โลกนี้มันสะอาด
ช่วยรักษาหน้าตาประเทศไทย ให้สวยงามและน่ามอง
มาถึงกิจกรรมที่ 2 เป็นการจัดการเศษใบไม้ เศษไม้จากการตัดหญ้า ตัดแต่งต้นไม้และใบไม้แห้งที่ร่วงหล่นภายในวิทยาเขต โดยการเก็บรวบรวมและทำเป็นปุ๋ยหมักใบไม้แห้ง เพื่อนำมาใช้ประโยชน์ในการดูแลต้นไม้ รวมถึงการลดของเสียภายในวิทยาเขตได้อีกด้วยค่ะ
มาดูในส่วนของการคัดแยกขยะกันบ้างค่ะ พี่ยุทธคะประเด็นเกี่ยวกับการคัดแยกขยะเนี่ยยังคงเป็นประเด็นข้อสงสัยของสังคมอยู่ว่าจะแยกไปทำไม
ครับ
แยกไปแล้วก็มาเทรวมกันอยู่ดีเราสร้างความเข้าใจกับบุคลากรของเราอย่างไรบ้างคะ
ครับ ครับประเด็นนี้ก็คือว่ามันต้องสร้างความตระหนักนะครับก็คือว่าทุกคนทราบแล้วครับทุกคนอยากให้บ้านของตัวเองสวยงามใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นการเริ่มต้นก็คือเริ่มจากที่บ้านเราเองใช่ไหมทุกคนก็ต้องเข้าใจก่อนว่าถ้าบ้านตัวเองสวยงามสังคมสวยงามชุมชนก็สวยงามประเทศสวยงามโลกก็สวยงามครับเพราะฉะนั้นมันต้องเข้าใจก่อนว่าการที่เราจะมีส่วนร่วมในการ ทำให้บ้านสวยงามเนี่ยก็คือเริ่มที่ง่ายที่สุดและก็ลงทุนน้อยที่สุดก็คือการคัดแยกขยะ นะครับเพราะฉะนั้นการคัดแยกขยะก็คือว่าเราก็ต้องสื่อสารกับคนในองค์กรของเราหรือในชุมชนของเราหรือในบ้านของเราครับว่าคัดแยกแล้วได้อะไรนะครับเพราะฉะนั้นประเด็นหลักๆของสังคมที่เกิดขึ้นในชุมชนของมหาวิทยาลัยก็คือสงขลานครินทร์ครับโดยเฉพาะที่วิเขตสุราษฎร์ธานีเราก็สื่อสารกับบุคลากรของเราครับกับนักศึกษาของเราว่าการคัดแยกขยะเนี่ยเพื่อเราได้ขยะที่เป็นขยะเปียกเป็นหลัก
อืม
ขยะเปียกเราไปทำอะไรเราก็ใช้ขยะเปียกพวกนี้ครับในการพัฒนาแล้วก็เอาไปสร้างเป็นปุ๋ยครับ
ค่ะ
เป็นบำรุงต้นไม้นะครับแล้วก็แบ่งปันให้กับชุมชนได้
ค่ะ
ประเด็นต่อมาก็คือว่าขยะที่เราต้องการอีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของ ขยะพลาสติก
ค่ะขวดน้ำ
เพราะขยะพลาสติกใช่ก็คือขวดน้ำเป็นหลักครับเพราะฉะนั้นประเด็นหลักๆก็คือว่า
ค่ะ
ขวดน้ำก็เป็นขยะที่ค่อนข้างสะอาดเพราะฉะนั้นเราก็ไม่อยากปนเปื้อนก่อนก็เราก็สื่อสารกันก่อนว่าถ้างั้นเราอยากได้ขยะรีไซเคิลก็เริ่มจากขวดน้ำก่อน
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เอาขวดน้ำเนี่ยมาเป็นขยะ
อืม
ตั้งต้นเป็นขยะรีไซเคิลแล้วหลังจากนั้นเราก็เอาขยะรีไซเคิลเนี่ยครับกลับเข้าไปสู่ระบบของเขาก็คือ อาจจะเป็นซาเล้งที่มารับซื้อไปนะครับเขาก็ไปหลอมแล้วก็กลับมาใช้ใหม่นั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นครับ
ค่ะ อืม ค่ะทีนี้มันก็จะมีประเด็นว่าเอ๊ะถังขยะ4ถังจะเอามาทิ้งทีหนึ่งในมือ1มือของ1คนน่ะค่ะอาจจะต้อง4ถังหรือเปล่า
ครับผม ครับ ครับผม
เอ๊ะมันจะสร้างความยุ่งยากในการดำเนินชีวิตหรือเปล่า
<laughs> ครับ
เราจะให้คนตระหนักถึงเรื่องนี้แบบที่ไม่ต้องกดดันมากอย่างไรดีคะ
ครับอันนี้สื่อสารกันง่ายๆเลยครับโบครับก็คือว่า ขอให้เข้าใจตรงกันก่อนสื่อสารกับคนในสังคมให้เข้าใจก่อนหรือในชุมชนหรือในบ้านให้เข้าใจก่อนว่าเราต้องการแยกอะไรนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่เราเริ่มที่สงขลานครินทร์ก็คือเราอยากได้อย่างที่เรียนให้ทราบก็คือเราอยากได้ขยะเปียกก่อนเพื่อไปทำปุ๋ย
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นขยะเปียกคืออะไรก็คือเศษอาหาร
ค่ะ
ฉะนั้นขยะที่ทิ้งเป็นเศษอาหารครับพวกเราก็แยกให้นะครับคนที่เข้ามาร่วมในโครงการเขาเข้าใจเขาก็จะแยกให้เรา
ค่ะ
ขยะที่เป็นเรื่องของขยะรีไซเคิลเพราะฉะนั้นขยะรีไซเคิลเป้าหมายเขาคืออะไรก็คือขวดพลาสติกขวดน้ำเพราะฉะนั้นเราก็สามารถทำมูลค่ากลับมาได้สร้างมูลค่ากลับมาได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าชุมชนสังคมเข้าใจคนในบ้านเข้าใจทุกคนก็ยินดีในการแยกให้มันไม่ใช่เรื่องยากในการที่เรามาช่วยกันเลยครับ
ค่ะ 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 และ
เพียงแต่ตอนนี้คิดว่า ทุกคนยังคิดว่าขยะในมือฉันนี่มันคืออะไรใช่ไหมครับ
ใช่ ค่ะ
ยังทิ้งไม่ถูกมากกว่า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเพียงแต่เราสื่อสารให้ ทุกคนเข้าใจครับผม
ค่ะทีนี้เราก็พัฒนาไปสู่การคัดแยกขยะเปียก
ใช่
บนสำนักงานและก็บนที่พักของบุคลากรของเราด้วยซึ่งก็ทราบว่ามีบุคลากรสนใจเข้าร่วมโครงการ
ใช่ ครับ
โดยเราจะ มีการดำเนินการอย่างไรคะเราจะจัดเก็บกันตอนไหนใครเป็นผู้จัดเก็บแล้วก็แยกขยะเปียกออกมาไว้ตรงไหนคะ
ครับก็คือวิธีการอย่างนี้ครับก็คือว่าพอเป็นในแฟลตของอาจารย์หรือห้องพักบุคลากรอย่างนี้ครับก็จะมีบุคลากรที่
ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรฮะทำอาหารใช่ไหมครับทำอาหารหรือว่าซื้ออาหารมารับประทานอย่างเงี้ยครับมันก็จะมีเศษพวก
ค่ะ
ขยะเปียกซึ่งเป็นเศษเหลือจากทางเขาเรียกว่า food waste ก็คือขยะทางอาหารนั่นเองครับเพราะฉะนั้นถ้าเหลือเมื่อไหร่ปุ๊บเราก็
ค่ะ ค่ะ
ใช้การสื่อสารเข้าไปครับว่าเอ๊ะถ้าเกิดอย่างนี้เนี่ยขออย่าให้ทิ้งรวมนะคะเพราะว่าเศษอาหารพวกนี้เนี่ยเราสามารถเอามาใช้ในการทำเป็นปุ๋ยหมักได้
ค่ะ
ฉะนั้นในโครงการเราก็คุยกันว่าถ้าอย่างนี้ครับคนที่สนใจอยากจะแยกขยะ
อืม
โดยเฉพาะขยะเปียกที่เป็นเศษอาหารเนี่ยก็ขอให้มาเข้าร่วมโครงการครับ
ค่ะ
พอร่วมโครงการปุ๊บทางโครงการก็จะ ให้ ให้เป็นถังขยะ
อืม
เศษอาหารครับเพราะฉะนั้นในถังก็จะสามารถมีตัวกรองครับตัวกรองก็จะเก็บกากอาหารไว้ส่วนน้ำก็อยู่ด้านล่างนะครับเพราะฉะนั้นประเด็นก็คือว่าทุกเช้าครับตอน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
8 โมงเช้าแม่บ้านก็จะ ขึ้นไปเก็บตามห้องพักครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็สามารถแยกกากอาหารออกมาเพื่อมาทำปุ๋ย
ค่ะ
ส่วนน้ำเราก็สามารถเททิ้งได้นั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นครับแล้วก็ทุกคนก็ร่วมมือกันนะครับแล้วก็เราสามารถเอาขยะเศษอาหารพวกนี้เนี่ยมาใช้ประโยชน์นะครับโดยเฉพาะการเอามาทำเป็นปุ๋ย
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
โอเค
ครับ
และสุดท้ายกิจกรรมที่ 3 เป็นระบบการคัดแยกขยะในสภาวะปัจจุบัน ให้เห็นอุปกรณ์ กระบวนการคัดแยก การนำวัสดุอินทรีย์ไปทำปุ๋ยหมัก ซึ่งส่วนนี้หัวใจสำคัญอยู่ที่การสร้างความเข้าใจและปลูกฝังจิตสำนึก เพื่อก่อให้เกิดความร่วมมือกันนั่นเองค่ะ
พี่ยุทธเองในฐานะของผู้ดำเนินโครงการนี้นะคะหลักของโครงการนี้เลยตั้งเป้าไว้ยังไงคะว่าอยากจะให้ทั้งผู้บริหารบุคลากรแล้วก็นักศึกษา
ครับ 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 ครับ
นำองค์ความรู้นำแนวทางในการปฏิบัติเนี่ยไปปรับใช้ที่บ้านชุมชนเพื่อจะให้ส่งผลให้ประเทศของเราเนี่ยมีขยะน้อยลงค่ะ
ฮะ ครับ ครับผมอันนี้เป้าหมายใช่ไหมครับเราคงไม่ได้ตั้งเป้าไกลนะครับเพราะฉะนั้นในเป้าของเรามันก็จะมีเป้าซอยไปย่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นประเด็นก็คือว่าของทีมที่เราทำงานกัน เราก็คุยกันว่าเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราอยากให้มันเกิดขึ้น ในเรื่องของประเด็นการ ลดขยะ แล้วก็จำแนกแล้วก็คัดแยกขยะเนี่ยครับเพราะฉะนั้นมันคือเรื่องของความตระหนัก
ค่ะ ค่ะ
ถ้าทุกคนตระหนักนี่คือสิ่งสูงสุดที่เราอยากได้นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือว่าทำยังไงให้ทุกคนครับรับทราบข้อมูลก่อนนะครับว่ามันมีโครงการนี้เกิดขึ้นแล้วนะครับนักศึกษาทุกคนทราบบุคลากรทุกคนทราบนะครับแล้วเข้าใจในเบื้องต้น
ค่ะ
แล้วก็แยกขยะตามที่เราต้องการให้กับเราก่อนนะครับแล้วเราจะขยายเป้าต่อไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นในขยะเปียกมันก็ยังมีความละเอียดของขยะเปียกอีกถูกไหมฮะแต่ละชนิดในขยะรีไซเคิลมันก็จะมีชนิดของพลาสติกที่หลากหลายเข้าไปอีกเพราะฉะนั้นเราก็ค่อยลงไปในรายละเอียด
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ฉะนั้นก็คือว่าเราเริ่มที่ตัวเราทำความเข้าใจกับคนที่อยู่กับเราที่บ้านเราในสังคมของเรานะครับแล้วคิดว่าโลกนี้จะเป็นสังคมไร้ขยะแน่นอนครับอันนี้คือประเด็นที่เรากลุ่มที่กำลังทำแล้วก็คิดว่ามันน่าจะต้องเซตเป้าหมายอย่างนี้ไปเรื่อยๆนอกจากตรงนี้แล้วครับโบครับก็คือมันยังมีเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างที่บอกว่ามันจะเกิดขึ้นได้ต้องมีความรู้
ใช่ค่ะ
นะครับจะมีอีกทีมหนึ่งครับซึ่งอยู่ภายใต้การดูแลของทางวิทยาเขตเหมือนกันครับ
ค่ะ
ก็คือกลุ่มที่ให้ความรู้ครับเพราะฉะนั้นเราก็ตั้งเป้าหมายไว้ว่าเราก็ต้อง เรียกว่าให้ความรู้กับ นักศึกษารุ่นใหม่
ค่ะ
นะครับแล้วก็เราก็จะขยายวงกว้างขึ้นโดยเอานักศึกษาพวกนี้ที่มีความรู้แล้วครับเป็นแม่ไก่ ขยายต่อในชุมชนรอบๆข้างชุมชนที่วิทยาเขตอยู่
ค่ะ
ก็คือชุมชนของมะขามเตี้ย
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็ประสานกับทางผู้นำชุมชนไว้นะครับ
ค่ะ
ว่าเราอยากจะเข้าไปคุยแล้วก็ แนะนำโครงการในการคัดแยกขยะให้ชุมชนเนี่ยรับรู้แล้วก็ช่วยกันคัดแยกขยะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นโลกนี้สังคมนี้เราก็จะ Zero Waste จริงๆนะหรือสังคมไร้ขยะนั่นเองครับนั่นคือเป้าหมายที่ทางกลุ่มวางไว้ครับ
ค่ะ ค่ะ นั่นเป็นแนวคิดดีๆนะคะที่เราได้รับจากทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตสุราษฎร์ธานีและก็เชื่อเหลือเกินค่ะว่านี่จะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้โลกของเราปลอดขยะได้ค่ะวันนี้ขอบคุณพี่ยุทธมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ยินดีครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
การคัดแยกขยะการทำปุ๋ยหมักแล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์อย่าเพิ่งมองว่าเป็นเรื่องยากค่ะลองมองว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆที่จะทำให้บ้านของเราสวยชุมชนของเราสะอาดและก็ลดปัญหาของประเทศเราได้ตอนหน้าเรายังมีแนวคิดเกี่ยวกับการบริหารจัดการขยะลดปัญหาของโลกของเราได้นะคะรอติดตามกันด้วยวันนี้โบและทีมงานรายการโลกใสไร้ขยะขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ